ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนณที่พระธรรมและเครื่องสังเวยณที่ตั้งถวายต่อไปเป็นลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ค่าย BEC Music ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ ครับถวายเสร็จแล้วเชิญรับผ้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวทอดผ้าบังสุกุลต่อเลยนะครับ รับผ้าเสร็จแล้วยกจกก่อนนะครับยกจกแต่ระวังครับบนผ้าปูสายโยงตามขวางแล้วก็ปล่อยผ้า วางผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญกลับที่นั่งรับรองนะครับแล้วรอกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งเชิญนะครับ
มาตัสสะวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามครับ
ลำดับต่อไปเดี๋ยวเรียนเชิญคุณยายนะคะน้องไอซ์แล้วก็เพื่อนๆ FPD ถ่ายรูปร่วมกันกับน้องเก๋ไก๋นะคะ